คลิปนี้เปรียบเสมือนการแชร์ประสบการณ์ ฉะนั้นแล้วสามารถแสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมกันได้เลยนะครับ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตำรากอลิล่าอยู่กับเกม Genshin Impact และพินิจคนนี้คนเดิมเช่นเคย อีกหนึ่งเวอร์ชันอีกหนึ่งคอนเทนต์ของห้าทับห้าแต่รอบนี้มันจะเป็นขั้วตรงข้ามแตกต่างไปจากห้าทับห้า สองรอบที่แล้วสำหรับคลิปนี้เราจะมาอยู่กับห้าทับห้าตัวละครพ้นสมัยที่ณปัจจุบันนี้ผมก็ยังใช้งานอยู่นะ ไม่เป็นการรอช้าเราไปเข้าสู่เนื้อหาของคลิปนี้กันเลยครับ Richman Shop ร้านเติมเกมถูกไวผ่อนได้มีเงินคืน เติมได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกม Genshin Impact บนเว็บรับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลดพร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด สิบ เดือน เติมเกมชั้นนำได้ทุกเกมจ่ายได้หลายช่องทางแถมเติมได้ทั้งเว็บไซต์และไลน์เติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้น ห้าทับห้าคืออะไร คือ ห้า ตัวละครสาย support หรือสาย damage นอกสนาม กับอีก ห้า ตัวละครสาย damage หลักสำหรับตัวละครพ้นสมัยก็จะมีความหมายประมาณนี้ ก็คือจะไม่ใช่ตัวละครที่ลงตู้กาชาครั้งแรกในช่วง สอง สาม สี่ เวอร์ชันที่ผ่านมานี้ ส่วนคำว่ายังใช้งานอยู่นะ ยังใช้งานอยู่นะ ไม่ได้หมายความว่าใช้งานโคตรบ่อยเอาลงทุกทีม เราก็ต้องดูบริบทต่างๆ ในการท้าทายและก็ของทีมนั้นด้วย ยังใช้งานอยู่นะไม่ได้แปลว่าคุณต้องหาตัวละครตัวนั้นน่ะมาใส่ใน ไอ ดี ยังใช้งานอยู่นะ ผมก็จะมองอยู่หลายภาคส่วนแต่ภาคส่วนหลักก็จะเป็นคอนเทนต์ end game โดยเฉพาะ Spiral Abyss ชั้นที่ สิบสอง หรือศึกเดือดแดนเร้นลับระดับไร้เทียมทานครับห้าทับห้ารอบนี้คัดมาเฉพาะตัวละคร ห้า ดาว ขอวงเล็บนิดนึง ตัวละคร ห้า ดาว limited เน้นที่ ซี ศูนย์ หรือ ซี หนึ่ง ถึง ซี สอง เป็นหลัก แล้วทำไมถึงเน้นไม่เกิน ซี สอง เหตุผลง่ายๆเลยครับ เพราะส่วนตัวส่วนใหญ่แล้วผมมีไม่เกิน ซี สอง ครับ ช่องเราอ่ะเป็นช่องแนวแชร์ประสบการณ์ ถ้าเกิดผมไม่มีอ่ะผมจะพูดได้ไม่เต็มปากเท่าไหร่ พูดในสิ่งที่มีนี่แหละเต็มปากสุด อย่างไรก็ตามคลิปนี้มันจะเป็นเหตุผลผสมกับความอวย อีกอย่างหนึ่งนะครับ ได้ใช้งานบ่อยสำหรับผมไม่ได้แปลว่าจะบ่อยสำหรับคุณ เลยอยากให้ทุกคนรับชมรับฟังคลิปเพื่อความบันเทิงเป็นหลักนะครับ เริ่มต้นกันด้วยสาย support หรือสาย damage นอกสนามตัวละครที่หนึ่งน้องโคโคมิตัวละคร limited ห้า ดาว วิชั่นน้ำสังกัดภูมิภาคอินาซึมะ ตัวละครตัวนี้ลงตู้กาชาครั้งแรกพร้อมกับราม่าในเวอร์ชัน สองจุดหนึ่ง แต่หลังจากนั้นมาเราก็รู้กันดีว่าตัวละครตัวนี้มีประโยชน์ขนาดไหน มันมีคำกล่าวอยู่ว่าทีมของน้องโคโคมิเปรียบเสมือนรากไม้ คือแตกแขนงไปได้มากมาย ส่วนตัวแล้วตัวละครตัวนี้มันไม่ได้มี damage อะไรมากมายในตัวเองหรอกครับ แต่โดยความที่เป็นตัวละครธาตุน้ำซึ่งได้ชื่อว่าเป็นธาตุพื้นฐานของปฏิกิริยาธาตุในเกมส่วนใหญ่แปะธาตุนอกสนามก็ได้ฮิวบนสนามก็มี ส่วนฮิวทั้งทีมมาทำได้ค่อนข้างล้น ล้นขนาดไหนคือล้นมากพอจนเซตซีโอเชียนสามารถแปลงไปเป็น damage ได้อย่างคุ้มค่า และอย่าลืมนะครับ ตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครสื่อเวทการโจมตีปกติและชาร์จโจมตีก็จะเป็นธาตุน้ำแถมสื่อเวทในเกมนี้ ดีๆก็มีค่อนข้างให้เลือกใช้อยากให้ตัวออกหลังได้พลังโจมตีก็ไปใส่หนังสือรากอนอยากได้โบนัสธาตุสายฟ้าเพิ่มเติมก็ไปใส่ฮาคุชินริงอยากกด
อยาก อยาก อยาก
ulti ได้สบายและส่งเสริมการ heal ทั้งทีมให้มันล้นมากขึ้นก็สามารถไป
ขึ้น
craft สื่อเวท prototype มาใส่ได้เลยด้วยคุณประโยชน์ที่ผมกล่าวมาทั้งหมดทั้งหลายนี้ทำให้ตัวละครตัวนี้เป็นได้ทั้งตัว
ด้วย ทำ
driver ตัว heal และก็ตัว damage นอกสนามเมื่อทำได้ถึงสามตำแหน่งความเป็นไปได้ของทีมก็จะมีหลากหลายขึ้นณปัจจุบันนี้ผมมีน้องเพียงแค่
เมื่อ ขึ้น
สี่สิบ ผมก็ยังคงใช้งานอยู่นะแต่ในฐานะ
นะ
driver กับคอนเทนต์ณปัจจุบันอาจจะมีการใช้งานน้องที่น้อยลงแต่ในฐานะตัว
แต่
heal หรือตัวทำ damage ธาตุน้ำนอกสนามตัวละครตัวนี้จะเป็นตัวเลือกอันดับแรกๆที่ผมจะเลือกใส่ในทีมนั้นถ้าเกิดไม่มีเงื่อนไขสัมพันธ์ยกตัวอย่างเช่นในทีมมีน้องฟูรินะอยู่จะหาตัว
ตัว ที่ จะ
heal สักหนึ่งตัวละครใส่เข้าไปในทีมระหว่างโคโคมิกับน้องซิกวินผมก็จะเลือกเป็นน้องซิกวินก่อนครับซิกวินตัวละคร
ครับ
limited ห้าดาว vision น้ำสังกัดภูมิภาคฟอนเทนตัวละครตัวนี้ลงตู้กาชาครั้งแรกในเวอร์ชัน สี่จุดเจ็ด ถ้าเทียบกันที่ความหลากหลายในการจัดทีมตัวละครตัวนี้อาจจะสู้น้องโคโคมิไม่ได้เพราะตัวของน้องในตำแหน่ง driver ผมมองว่าในตำแหน่งนี้น้องทำไม่ได้ส่วนด้านความสามารถด้านการ heal น้องซิกวินน่ะไม่มี
น้อง
heal เดี่ยวบนสนามแต่มี heal กลุ่มแทนความสามารถในการแปะน้ำนอกสนามก็สามารถทำได้ทำได้แต่ไม่ได้แปลว่าทำได้ดีนะและจะไม่พูดก็คงจะไม่ได้นั่นก็คือ
ความ ทำ และ
buff เพิ่มความเสียหาย skill ธาตุที่เป็น damage นอกสนามครับย้ำอีกครั้งหนึ่งต้องเป็น
ย้ำ
skill ธาตุและทำ damage นอกสนามถ้าปล่อย
ถ้า
skill ธาตุไปแล้วผู้ปล่อยยังอยู่บนสนาม buff ของน้องซิกวินก็จะไม่ทำงานครับกรณีที่ถ้าเกิดเรามองน้องในมุมมองตัว
ก
heal ตัวละครตัวนี้จะสามารถอยู่ได้หลายทีมแต่ถ้าเกิดมองควบกันกับ
แต่
buff ที่น้องให้ได้ก็จะเกิดเป็นความเฉพาะเจาะจงทีมนิดนึงและระหว่างมีกับไม่มี
ก็
buff น้อง damage skill ธาตุนอกสนามมันจะเห็นความต่างกันขนาดไหนสังเกตตัวเลขที่ปรากฏบนหน้าจอเลยครับต่างกันประมาณนี้ผมถือว่าเยอะนะส่วนตัวนะครับผมมีน้องซิกวินอ่ะ
มัน
สี่สิบและเล่นซิกวินค่อนข้างบ่อยอาจจะบ่อยกว่าโคโคมิด้วยซ้ำเพราะอะไรเพราะทีมของผมมาส่วนใหญ่มักจะติดน้องฟูรินะทุกคนรู้กันดีซิกวินกับน้องฟูรินะมันเป็นอะไรที่คู่กันเพราะทีมที่น้องฟูรินะสังกัดอยู่ต้องการ heal และสามซีฟู้ดของฟูรินะก็ถือว่าเป็น damage จาก skill ธาตุจัดทีมคู่กันสั่งผองธาตุน้ำได้มาภาพรวมแล้วมันคือความลงตัวครับเมื่อพูดถึงน้องฟูรินะไปแล้วก็ต่อเนื่องกันด้วยน้องฟูรินะฟูรินะตัวละคร limited ห้าดาว vision น้ำสังกัดภูมิภาคฟอนเทนตัวละครตัวนี้ได้ชื่อว่าเทพน้ำมันไม่ใช่เหตุผลเพียงว่าหน้าตาละม้ายคล้ายคลึงหรือมีการเชื่อมโยงกันกับอาคอนแห่งน้ำแต่ด้วยความสามารถที่น้องมีทั้ง damage ธาตุน้ำนอกสนามจากสามซีฟู้ดรวมไปถึงความอเนกประสงค์ของ buff ที่ ส่งผลอธิบายได้ง่ายเข้าใจไม่ยาก ตัวละครที่ได้รับ buff ไปจะสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นครับไม่ว่าจะเป็นการโจมตีปกติชาร์จโจมตีทุ่มโจมตี
ไม่
skill ธาตุหรือ skill ulti buff ของน้องฟูรินะสามารถส่งผลได้เกือบทั้งหมด
บั
ก็ยกเว้นพวกปฏิกิริยาธาตุที่คิด damage แยกออกต่างหากยกตัวอย่างเช่น Overload Hyper Bloom เบ่งบานชาร์จไฟฟ้านำไฟฟ้าไปถึงชาร์จจันทราและก็
รวม
Lunar Charge ด้วยพวก
ไอ
damage ที่เกิดจากธาตุต่างๆถือว่าเป็น
ที่
damage จากปฏิกิริยา Lunar Charge หรือว่าชาร์จจันทราดูเหมือนว่า
ดู
buff เพิ่มความเสียหายของน้องฟูรินะอาจจะไม่ส่งผลเช่นกัน
อา
หรือส่งผลไม่เยอะแม้จะมีข้อยกเว้นอยู่บ้างแต่ทีมที่
ครับ
buff ของน้องฟูรินะสามารถไปทำประโยชน์ได้มันก็มีเยอะอยู่ดีส่วนข้อจำกัดที่น้องมีก็จะเป็นเพียงแค่การดื่มค่าพลังชีวิตของตัวละครทั้งหมดในทีมเมื่อสามสหายซีฟู้ดทำการโจมตีแถมข้อจำกัดที่ว่านี้สามารถนำไปใช้ประโยชน์อีกที่ได้เช่นกันอีกหนึ่งตัวตึงที่ผมมีเพียงแค่
นะ ดี ของ ครับ เป็น
สี่สิบ ในการลงคอนเทนต์บางครั้งก็ต้องคิดหนักเพราะทีมห้องบนห้องล่างหรือว่าห้องที่สามเกิดการแย่งชิงน้องฟูรินะให้สังกัดอยู่ในทีมครับลำดับต่อไปน้องชิโอริชิโอริตัวละคร
เกิด
limited ห้าดาว vision หินสังกัดภูมิภาคอินาซึมะตัวละครตัวนี้ลงตู้กาชาครั้งแรกในเวอร์ชัน
สั ตัว
สี่จุดห้าจนถึงปัจจุบันนี้ผมก็มองน้องดีไซเนอร์คนนี้ว่าเป็นตัว
จน
damage หินนอกสนามที่ดีที่สุดครับ แต่อย่างไรก็ตามคำว่าดีที่สุดผมขอยกไว้ก็ต่อเมื่อเรามี C ที่หนึ่งเพราะ C ที่หนึ่งมันทำให้ข้อจำกัดในการปรากฏตัวของตุ๊กตาทาโมโตะจากเดิมต้องมีวัตถุธาตุหินบนสนามถึงจะออกมาครบสองเปลี่ยนไปเป็นแค่จัดสั่งพ้องธาตุหินชิโอริกด
เพราะ จาก
skill ธาตุไปหนึ่งครั้งก็สามารถออกตุ๊กตาได้ครบสองเลยครับด้วยเหตุนี้ส่งผลให้ตัวละครตัวนี้สามารถเล่นกับ damage หลักธาตุหินบางตัวได้โดยไม่จำเป็นต้องไปหาตัวละครที่สามารถสร้างวัตถุธาตุหินได้เข้ามาอยู่ในทีมด้วยครับมาจนถึงปัจจุบันนี้ทีมของคุณหนูนาเวียก็ยังเป็นหนึ่งในทีมที่สามารถพาผมมาผ่านคอนเทนต์
ได้
end game ช่วงนี้ได้ และในทีมที่ว่านั้นน่ะมันก็มีน้องชิโอริสังกัดอยู่น้องชิโอริอาจจะเป็นหนึ่งในส่วนประกอบสำคัญที่ส่งผลให้ทีม
น้อง
damage หลัก top tier จากยุคที่สี่ damage องค์รวมของทีมนั้นน่ะมันดูไม่น่าเกลียดเลยเมื่อเทียบกับยุคปัจจุบัน
ดา
ยุคปัจจุบันที่ขึ้นต้นด้วยลูน่ายุคปัจจุบันที่เราเห็น damage หลักแสนจนชินตาครับไหนๆก็พูดถึงตัวละครธาตุหินแล้ว เราจะปิดท้ายครึ่งแรกด้วยตัวธาตุหินเช่นกันดีเจสาวชิโลเนนตัวละคร limited ห้าดาว vision หินสังกัดภูมิภาคนักลาน อีกหนึ่งตัวละครที่พูดได้เลยครับว่ามีติด ไอ ดี ไว้ไม่เสียหายแน่นอน ผมเชื่อว่าทุกคนรู้จักคาเดฮาระคาซึฮะตัวละครตัวนี้ก็เปรียบเสมือนขั้วตรงข้ามขั้วตรงข้ามกันกับคาซึฮะนั่นแหละครับคาซึฮะ buff โบนัสความเสียหายธาตุได้ด้วยความสามารถของตัวเอง artifact ประจำตัวเป็นแบบลดต้านทานธาตุมีความสามารถในการรวบและสามารถทำ damage นอกสนามได้ด้วย skill ulti ส่วนดีเจสาวชิโรเนนความสามารถของตัวเองอ่ะคือลดต้านทานธาตุส่วนเซต artifact ประจำตัวเป็นแบบเพิ่มโบนัสความเสียหายธาตุและดูเหมือนว่าจะลดจะเพิ่มได้หลากหลายมากกว่าของคาซึฮะนอกเหนือจากนั้นความสามารถเด่นๆก็คือการ heal ตัวละครบนสนาม ซึ่ง heal ได้ในปริมาณที่เยอะมากเยอะจนน่าประทับใจ ทุกคนทราบกันดีครับว่าณปัจจุบันนี้ monster ประเภทกลุ่มใน คอนเทนต์ end game ค่อนข้างจะหายาก ย้ำนะณปัจจุบันส่งผลให้ความสามารถด้านการรวบมันมีความจำเป็นที่น้อยลง และจะดีขนาดไหนถ้าเกิดเรามีตัวละครที่สามารถทำหน้าที่เหมือนกันได้ แต่เอาสิ่งที่ไม่ค่อยจำเป็นณปัจจุบันออกไป ทดแทนด้วยความสามารถในการฮิวตัวละครบนสนามเข้ามา นี่คือเหตุผลกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่ผมกดตัวละครตัวนี้มาอยู่ใน ไอ ดี และบรรจุตัวละครตัวนี้ไว้ในทีมที่คาสึฮะเคยอยู่ทั้งหมด ส่วนอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นั้นพูดตามตรงครับว่าโมเดลล้วนๆครับ เริ่มต้นครึ่งหลังกับสาย damage หลักคนแรกคุณหนูนาเวีย คุณหนูนาเวีย ตัวละคร limited ห้าดาว vision หินสังกัดภูมิภาคฟอนเทน ตัวละครตัวนี้เป็น banner ลงตู้กาชาครั้งแรกในเวอร์ชัน สี่จุดสาม ส่วนตัวนะครับผมมายกย่องตัวละครตัวนี้ว่าเป็นตัวละครที่ประสบความสำเร็จในการเปลี่ยนปฏิกิริยาธาตุ no name อย่างตกผลึกที่ในสมัยนั้นจวบจนถึงปัจจุบันนี้ก็ให้แค่โล่บางๆแทบทำอะไรไม่ได้ กลายมาเป็นส่วนประกอบสำคัญในการสร้าง damage หลักแสน ในฐานะลูกกระสุนปืนลูกซองครับ การที่เรามีคุณหนูนาเวีย มันทำให้มุมมองของผมที่มีต่อปฏิกิริยาตกผลึกเปลี่ยนไป และด้วยเหตุนี้นี่แหละครับ เมื่อพูดถึงคุณหนูนาเวีย ผมก็จะไปนึกถึงการแบ่งกั้นยุคสมัย ระหว่างยุคหินเก่ากับยุคหินใหม่ครับ damage ต่อเนื่องบนสนามก็มี burst damage ก็แรง damage นอกสนามก็ทำได้ ในคอนเทนต์ end game นะปัจจุบันนี้ ไอ ดี ของผมก็มีทีมคุณหนูนาเวียนี่แหละที่เป็นหนึ่งในตัวตั้งตัวตี ในการเก็บรางวัลครบไม่ว่าจะเป็น Spiral Abyss หรือศึกเดือดแดนเร้นลับครับ ยังคงอยู่ในยุคสมัยเดียวกันเจคอรีน คอรีน ตัวละคร limited ห้าดาว vision สายฟ้าสังกัดภูมิภาคฟอนเทน อีกหนึ่งตัวละครสาย damage หลักที่เล่นสนุกมากกดกันมือหงิกถ้าเกิดเรามองปริมาณ damage หนึ่งนัดของคอรีนมันอาจจะดูไม่ได้เยอะแยะอะไรขนาดนั้น แต่คำว่าไม่เยอะไม่แยะนั้นมันกลับถูกชดเชยด้วยคำว่ารัว มันรัวมากพอจน damage องค์รวมนั้นกลับดูไม่น่าเกลียดเลย แต่อย่างไรก็ตามส่วนตัวผมมีคอรีน ซี สอง นะทำให้ผมมองว่าคอรีน ซี ศูนย์ ณปัจจุบันนี้ถ้าเกิดไม่เปิด C บวกกับทีมตัว buff ตัว damage นอกสนามมีไม่ค่อย full เท่าไรคอรีน ซี ศูนย์ อาจจะไม่ค่อยไหวกับคอนเทนต์ศึกเดือดแดนเร้นลับแต่อย่างไรก็ตามมันก็เป็นธรรมดาของตัว damage หลักยุคเก่าครับ ถ้าเกิด C ไม่มีทีมไม่ดีทีมไม่ full ในศึกเดือดแดนเร้นลับชั้นไร้เทียมทานมันก็อาจจะไม่ค่อยไหวกันอยู่แล้ว เว้นเสียว่ามันมีเงื่อนไขบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้เกิดความได้เปรียบแต่ที่กล่าวมานี้มันก็เป็นเพียงแค่มุมมองส่วนตัวนะครับ ตัวละครต่อไปเทพไฟมาวิก้า มาวิก้าตัวละคร limited ห้าดาว อาคอนแห่งไฟ สังกัดภูมิภาคนักล้านด้วยเอกลักษณ์ที่ไม่มีใครเหมือนขี่มอเตอร์ไซค์โจมตีสำรวจก็ดีทำได้เกือบทุกอย่าง แม้ว่าในฐานะนักสำรวจบางสิ่งบางอย่างอาจจะไปได้ไม่ ไม่สุดทางเท่าไร
แต่
ก็ถือว่ายังไปได้ยังทำได้อยู่ดี ส่วนในด้านปริมาณ damage ที่มีไม่ต้องพูดถึงเลยครับขนาดผมมีแค่
ครับ
สี่สิบ ไม่มีอาวุธประจำตัว ลง ulti ครั้งหนึ่งติดระเหยตัวเลขสี่แสนนั้นได้เห็นแน่นอน ตัวเลขที่ว่านี้ในบริบทที่ทีมค่อนข้างจะ full พอประมาณนะ แต่ถ้าเกิดทีมไม่ full เท่าไร damage ที่ได้มันก็จะลดหลั่งลงมาแต่ผมก็ยังเชื่อว่าตัวเลขหลักแสนเราได้เห็นจนชินตาเลยครับ
แต่
แต่อย่างไรก็ตามตัวละครตัวนี้มันก็มีความแอบเฉพาะเจาะจงนิดนึง คือในทีมที่เทพไฟอยู่ต้องมีตัวละครที่สามารถเข้าพรวิญญาณราตรีได้ สรุปก็คืออย่างน้อยต้องมีตัวละครจากภูมิภาคนักล่านอกจากเทพไฟอีกหนึ่งตัวละคร ไม่เช่นนั้นเราอาจจะมีปัญหากับการกด
ไม่
skill ulti แน่นอน เพราะ ulti ของนางไม่ได้ใช้ค่าฟื้นฟูพลังงาน ไม่ได้ใช้ค่าพลังงานธาตุในการกดก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ผมพาผ่านคอนเทนต์
ครับ
end game ประจำแม้ว่าตัวละครตัวนี้จะลงตู้กาชาครั้งแรกในสมัยเวอร์ชัน ห้าจุดสาม ก็ตามและถ้าเกิดเหตุการณ์อะไรที่ทำให้เราอ่ะไม่สามารถเล่นนางในฐานะ
และ
damage หลักได้ damage นอกสนามธาตุไฟนางก็สามารถทำได้เช่นกัน
ได้
และการทำ damage นอกสนามที่ว่านั้น มันก็เป็นเพียงผลลัพธ์ที่เกิดจาก skill ธาตุครับ เก่ากว่าเทพไฟนิดนึง ตัวละครตัวนี้ลงตู้กาชาครั้งแรกในเวอร์ชัน ห้าจุดสอง เจชาสกาชาสกาตัวละคร limited ห้าดาว vision ลม สังกัดภูมิภาคนักลานถ้านับตามลำดับก็เป็นตัวละครตัวที่สองเนาะที่สามารถบินได้ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวเหมือนกัน ขี่ปืนโจมตีไม่พอเป็น damage ธาตุลมที่ไม่ใช่ธาตุลมอีก การโจมตีของชาสกาสามารถปรับเปลี่ยนธาตุได้ตามธาตุของตัวละครที่อยู่ในทีมปลอคือต้องเป็นธาตุที่ธาตุลมสามารถกระจายได้นะ ส่งผลให้ตัวละครตัวนี้เป็นตัว damage หลักที่ค่อนข้างจะตก meta ได้ยากกว่าตัว damage หลักตัวอื่น ก็เพราะความสามารถในการเปลี่ยนแปลงธาตุนี้แหละ แต่อย่างไรก็ตามส่วนตัวมองปริมาณ damage ที่เจชัสกาทำได้ มันก็อาจจะไปสู้กับตัว damage หลักแท้ๆของธาตุนั้นไม่ได้ ส่งผลให้ตัวละครตัวนี้ถ้าเกิดเราไม่มี support ไม่มี damage นอกสนามดีๆ คืออย่างน้อยๆอ่ะพื้นฐานผมอยากให้เล่นคู่กับน้องฟูรินะเพราะเนื่องจากการโจมตีสามารถเปลี่ยนแปลงธาตุได้ บวกกับตัวคูณ damage คิดตามค่าพลังโจมตี ส่งผลให้ในตำแหน่งของถ้วย เราจะไม่ใส่เป็นธาตุใดธาตุหนึ่ง แต่จะใส่เป็นพลังโจมตีแทน เพื่อให้ damage ทุกธาตุได้รับผลประโยชน์เท่ากันทำให้ตัวละครตัวนี้มันขาดโบนัสที่เป็นช่องความเสียหายธาตุส่วน buff ของน้องฟูรินะมันก็ไปเติมปริมาณ damage คล้ายๆกับช่องนั้นพอดี บวกกับสามสหายซีฟู้ดของน้องฟูรินะมันเป็น damage นอกสนามที่ดีที่สุดณปัจจุบันนี้ เมื่อความลงตัวปรากฏทำให้ปริมาณ damage องค์รวมของเจชัสกาออกมาดูดีเลยครับณปัจจุบันนี้ผมมีเจชัสกา ซี หนึ่ง ทำให้ผมมามีความยืดหยุ่นในการจัดทีมมากขึ้น ส่วนตัวนะครับผมอยากจะเชียร์ให้เปิดนางอย่างน้อยสัก ซี หนึ่งไม่ใช่เพียงแค่ความสะดวกสบายหรือปริมาณ damage ของทีมมันเพิ่มขึ้นอย่างเดียวแต่มันทำให้เราว่าตอนสำรวจไม่ว่าจะเป็นภูมิภาคไหนก็ตาม สามารถบินขี่ปืนสำรวจได้นานมากขึ้นครับ ตัวละครท้ายสุดของคลิปนี้และก็เป็นตัวละครที่ใกล้เคียงกับยุคปัจจุบันวันที่ทำคลิปนี้ที่สุดเช่นกัน น้องวานเนซ่าวานเนซ่าตัวละคร limited ห้าดาว vision สายฟ้า สังกัดภูมิภาคนักล่าตัวละครตัวนี้ลงตู้กาชาเป็น banner ตู้กาชาครั้งแรกในเวอร์ชัน ห้าจุดห้า สำหรับสายทุ่มโจมตีที่แท้จริงนี่คือตัวละครตัวใหม่ล่าสุดเป็นตัวละครที่เล่นง่ายทุ่มโจมตีได้ง่ายทุ่มโจมตีได้แรงส่วนตัวนะครับสำหรับ mechanic แบบทุ่มโจมตีมันรู้สึกขัดขัดยังไงชอบกลผมเลยไม่ค่อยชอบเล่น mechanic แนวนี้เท่าไหร่แต่น้องวานเนซ่าเราไม่จำเป็นต้องกดกระโดดเลยเกิดความลื่นไหลแม้ว่ารูปร่างโมเดลของตัวละครมันจะแอบเจ้าเนื้อนิดนึงก็ตามแต่อย่างไรก็ตามในจังหวะที่เรากด skill ท่าและกดโจมตีปกติรัวๆบางครั้งย้ำนะครับว่าบางครั้งการทุ่มโจมตีของน้องมันก็พลาด monster ที่เป็นเป้าหมายแต่มันก็เป็นเพียงแค่บางครั้งนี่คือข้อจำกัดเล็กๆน้อยๆที่ผมพบเจอกับตัวละครตัวนี้แล้วคนที่มีน้องอ่ะเป็นเหมือนผมหรือเปล่าส่วนตัวผมชอบเล่นน้องวานเนซ่าในทีม Overload เชฟรูทมากกว่าแม้ว่าใน ไอ ดี จะมีเจนกเสียงหยุนก็ตามครับเป็นอย่างไรบ้างครับกับคอนเทนต์ห้าทับห้ารอบนี้อย่างไรก็ตามมันก็เป็นเพียงแค่ประสบการณ์ความคิดของคนทำคลิปเพียงแค่คนเดียวฉะนั้นแล้วรับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงเป็นหลักนะครับสำหรับใครจะแชร์ประสบการณ์เพิ่มเติมหรือว่าติชมอะไรสามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยภายในคลิปผมอาจจะมีพูดเร็วไปบ้างพูดผิดไปบ้างหรืออาจจะมีเสียงภายนอกมันแทรกอยู่บ้างผมก็ต้องขออภัยไว้ณคลิปนี้ด้วยมากๆเลยนะครับและสำหรับใครกำลังคิดจะเติมเกมก็อย่าลืมคิดถึงร้าน Richman Shop นะครับขอขอบคุณทุกคนที่รับชมแล้วเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ